ทุบทุบดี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 นี่นี่
เออต้องเอามาไปเก็บแล้วถึงจะลบไอ้อันนี้ออก ถึงจะลบไอ้ saddle ออก
โอเคเข้ามาแล้ว
โอ้ยโอ้ยตายตาย
เฮ้ย เนี่ย
Drop it.
เฮ้ยของเราตกบนเรือของเราอ่ะ
แล้วเตียงอะ
เอ้ยเอามาไปจากบ้านนี้เอา
เฮ้ยเดี๋ยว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 เปิดรายการละ
มาให้ออก
กัปตันให้ด้วย
สวัสดีพบกับผม
ไม่หายละ
กัปตันเอามาจากบ้านนี้
เกนคุงทีวีนะครับอ่า
ไม่เอาอย่า
จาก อี พี ที่แล้วนะที่ผมเล่นกับเขา
เอาบ้านออก
เอ้ย
มาไว้
อี พี ที่แล้วทำอะไรกันบ้าง
บ้าน ม้ามันน่ารัก โอ๊ย
เราตายนะอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอาละครับสู่
แซมก็อย่าขึ้นไปตรงนั้นดิแซมก็ตายแซมก็ต้องวิ่งอยู่ตรงนี้
Survival สองนะครับ บนบนอย่าบ่นกับไม่เลิกอีกแล้ว
อ้าวแล้วของอะไรใครเต็มตัวเลยเนี่ย
ของเรา เราเคยโรคจิตเอามามาใส่ในบ้านแล้วเนี่ย
แตกกันแล้ว
อยู่กับช่วงย้อนรอยย้อนรอยหนึ่งจุดเจ็ดนะ
เอามันออกไปดิ
ไม่เอาม้าแสนรัก
ครับ อะไรอะไรโอ้ย
ให้ให้ม้าอยู่ในนี้แหละ
ทุบ ทิ้งโอเคทุบทิ้งไม่ได้กับตันทุบทุบดี
ใจไป ไปไป
โอ้ เดี๋ยวขอลบของที่เสกมา
นี้เราจะมาทำ บ้านลอยรับนิดหน่อย
เอาม้าเข้าไม่ได้
เฮ้ยทุบทุบดีทุบดีเขาไม่ได้ทุบทุบดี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 นี่นี่
ที่สามนะที่ถ่ายไว้ ว่า
เออต้องเอาม้าไปเก็บแล้วถึงจะลบเอนี้ออก ถึงจะลบไอ้ saddle ออกเดี๋ยวไปล่าของมาทำของให้ม้าดีกว่า
โอเคเข้ามาแล้ว เฮ้ย เนี่ย
ผมรู้ว่าเวทมนต์พี่เกสมีอยู่จริง
เฮ้ยของเราตกบนเรือของเราอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้ว
พอ
เอา
เตียง
พอพอเลิกเถอะ
เกตเรานี่เกตอาจหาละเกต เอ้ยเอามาไปจากบ้านเนี่ยเอา
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรายการละ
ไม่บอกเราเลยอ่ะ
มาให้ออก
รู้สึกว่าไม่ชอบ
กัปตันให้ด้วย
ไม่มันชอบเสียงตก สวัสดีพบกับผม
ไม่หายละ
กัปตันเอามาจากบ้านนี้
เกนคุงทีวีนะครับอ่า
ไม่เอาอย่า
จาก อี พี ที่แล้ว
ว่าไงแฟนดูตายอยู่
เอาบ้านออก
เอ้ย
เราจะได้ได้
เออมามี
ด้วย
ที่แล้วทำอะไรกันบ้างโลโล
วิญญาณมาอีกแล้ว ม้ามันน่ารัก โอ๊ย
เราตายนะอีกแล้วเหรอเนี่ยใหม่เลยเก
เอาละครับ
แซมก็อย่าขึ้นไปตรงนั้นดิ
ตเรายังไม่เรายังไม่ได้ตัวเลยเกต
สองนะครับตัด
แซมก็ตายแซมก็ต้องวิ่งอยู่ตรงนี้
ตัดบนบนอย่าบ่นกับไม่เลิกอีกแล้ว
อ้าวแล้วของอะไรใครเต็มตัวเลยเนี่ย
ของเรา
เอาแอคหินมา
เราเคยโรคจิตเอามามาใส่ในบ้านแล้วเนี่ย
แตกกันแล้ว
อยู่กับช่วงย้อนรอย
เกตครับวันนี้เราทำอะไรกันดีครับ
ย้อนรอยหนึ่งจุดเจ็ดนะครับ
ไม่เอาม้าแสนรัก
นี่นะครับ นาตีทำอะไรกันดี
ให้ให้ม้าอยู่ในนี้แหละ
ต่อชั้นต่อต่อดาดฟ้าดีกว่าไหมอ่าช่างมัน
โอ้
ไม่มีอะไร
เราไปขุดแร่แล้ว เดี๋ยวขอลบของที่เสกมา
นี้เราจะมาทำ ต่อกันนิดหน่อยนะครับจาก อี พี ที่แล้วนะ อี พีที่สาม
งั้นเดี๋ยวผมไปตัดไม้สนให้เกตได้กว่าดูเหมือนว่าไม้สนต้องใช้อีกเยอะเลย
ถ่ายไว้ ที่ที่สามนะ
ผมจะไปขุดแร่
ที่ถ่าย
เดี๋ยวไปล่าของมาทำของให้ม้าดีกว่า ลงเหวไปขุดดีไหมหรือว่า ผมรู้ว่าเวทมนต์พี่เกสมีอยู่จริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดกระบาล
เอาเกตเรานี่เกตอัดขาละเกต
เอาของไม่จำเป็นใส่ไป
ไม่บอกเราเลยอ่ะ
รู้สึกว่าไมค์ครับไมค์มันชอบเสียง
อ่าของใช้สร้างบ้านใส่ไปขอไม้ไปหน่อยหนึ่งเซต
เดี๋ยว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 
ปลายังไม่ปิ้งใส่ไว้
เราจะได้ครับ
อ้าวมีมี
ก่อน
ไปด้วย
วิญญาณมาอีกแล้ว
โลโล
เอาปลาปักเป้าไปเป็นอาหารด้วยดีไหมเนี่ย
เกตเกตไข่ใหม่ไหมเกตเรายังไม่เรายังไม่ได้ตัวเลยเกต
ได้อยู่ หลับเข้ามาไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดได้เดี๋ยวตัดได้
แล้วเมื่อวานที่กินกันหมายความว่าไง
ใช่
น่าจะมันโอ้โห อี พี ก็เมื่อวาน อี พี เนี่ยมัน error ไป
เอา pickaxe หินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมืดแล้วหมานอนได้หมานอน
สี่อัน
ด้านล่างมันไม่ได้
เกตครับวันนี้เราจะทำอะไรกันดีครับ
ไปทำอะไรอยู่แล้วให้หมาอยู่เลย
อ่า นี้นะครับ
ป่า
นั่นสิ
ทำให้มันเชื่องได้
ต่อชั้นต่อต่อดาดฟ้าดิ
นี่พี่เกส
เออมีอะไร
เอาป้ายฝังไว้หมดแล้วนะ
เราไปขุดแร่ละ
เตียง
อี พี นี้จะมาต่อด่านด่านด่านดาดฟ้า
ทำอะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปตัดไม้สนให้เกตได้กว่าดูเหมือนว่าไม้สนต้องใช้อีกเยอะเลย
เอ้า ผมจะไปขุดแร่ ลงเหวไปขุดไปค้าให้
เออ เดี๋ยวย้ายด่านย้ายนี่ไว้บนดาดฟ้าแต่มันขี้เกียจเดิน
เดี๋ยวยาเดี๋ยวค้าให้พี่เกสไม่ต้อง
เอาของไม่จำเป็นใส่ไป
ไม่
เอาเยอะๆเลย
ไม่เป็นไรใช้นิดเดียวแล้ว
อ่าของใช้สร้างบ้านใส่ไปขอไม้ไปหน่อยหนึ่งเซต
ใช้แค่นิดเดียวแล้วไม่ได้ใช้เยอะ ไม่ต้องใช้เยอะ
อ้าวแล้วผมจะค้าสติ๊กมาทำไมสอง
เออใช้เออครับครับมาเลยครับมาครับมา
ปลายังไม่ปิ้งใส่ไว้ก่อน
ค้าสติ๊กมาร้อยยี่แปดอัน
ครับมาเลยเดี๋ยวจะทำต่อเลยต่อ
เอาปลาปักเป้าไปเป็นอาหารด้วยดีไหมเนี่ย
โอเค อยากได้อีกสองอันครับอยากได้อีกสองอัน
อ่ะพี่เกส อยากได้กี่อันนะ
แล้วเมื่อวานที่กินกันหมายความว่าไง
สองอัน
อ่ะพี่อยากได้กี่อันนะ
โอ้สองอันก็เมื่อวาน อี พี มัน error สองสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมืดแล้วหมานอนได้หมานอน
บอกว่าสอง เออ
ด้านล่างมันไม่ได้ไปทำอะไรอยู่แล้วให้หมาอยู่เลย ป่า
นอนละ
ตรงนี้เตียงเรา
ทำให้มันเชื่องได้
นี่พี่เกส
เออทำที่ตรง
เอาป้ายฝังไว้หมดแล้วนะ
นะครับนั่นสิ
เตียง
ผมจะเตรียมทำอีกชั้นหนึ่ง
ทำอะไรอ่ะ
โอ้คือจะขึ้นไปวางหลังคาอะไร
โอ้
ขึ้นได้เฉย อ้าวเป็นหมดลงไงเลย
หลังบอก เดี๋ยวไปค้าให้
เดี๋ยวย้ายด่านย้ายนี่ไว้บนดาดฟ้าแต่มันขี้เกียจเดิน
เดี๋ยวยาเดี๋ยวค้าให้พี่เกสไม่ต้องเดี๋ยวค้าให้ เอาเยอะๆเลย
ไม่เป็นไรใช้นิดเดียวแล้วใช้แค่นิดเดียวแล้วไม่ได้ใช้เยอะเป็นรูปเป็นร่างแล้วคือไม่ต้องใช้เยอะ
อ้าวแล้วผมจะค้าสติ๊กมาทำไมสอง
เออครับครับมาเลยครับมาครับมา
เอา
ค้าสติ๊กมาร้อยยี่แปดอัน
ครับมาเลยเดี๋ยวจะทำต่อ
นอนให้เต็มเตียงนะให้
โอเค
เตียงพี่เกสอยู่ตรงกลางอ่ะพี่เกส
อยากได้อีกสองอันอยากได้อีกสองอัน
อยากได้กี่อันนะ
สองอัน
อ่ะพี่อยากได้กี่อันนะแล้วไม่นอนกันอีก
สองสอง
มันนอนจริงมันนอนจริงนะมันนอนจริงดึกแล้วอ่ะ
บอกว่าสองกลายเป็นโลเลย
ไปขุดแร่
โอ้
นอนละ
อันนี้เตียงเราโอเคนอน
มีโดนสองเด้งเลยนะเนี่ยอ่าวางในบ้านทำไมวะ
เตียงเตียงกลางนะ
จากที่ตรงนี้ทำไมนะครับนั่นสิ
นอน
เราพิมพ์ไว้แล้วอ่ะใครอยู่ตรงไหนอ่ะ
พัฒนาขึ้นมาหน่อยนึงคือไม่อาจจะจากที่อาจจะเป็นเบอร์เกอร์ก็มีช่องให้นอนกิ้งตกลงไปกันได้ แดกก่อน
หลังบอก
อ้าว
แม่
น่ารัก เอาฝนก็ไม่อยู่แล้วว่าอยากให้ฝนตกอ่ะ เกสเกสเราเรามีไม้สนมาให้เกสเอาไหม
อ่าเอา
ไม้สนก็หมายความว่าไม่สน
เอา เกสนี่สิเกสให้ไม้สนเกสอ่ะ
นอนให้เตียงนะ
ลาก่อยไปละ
เตียงพี่เกดอยู่ตรงกลางไม่นอนกันอีก
ถ้าแล้วนะก็เข้าตัวแล้วอ่ะลองกดดูสิตัว E อ่ะ
ไม่รู้กบเสียงอะไรผมไม่มันไม่เข้าตัวมันเข้าในมันเข้าในช่องเก็บของ
อย่างแรกก็ไม่นอนกัน
ต้องโดดลงไปด้านล่าง
มันนอนจริงมันนอนจริงนะมันนอนจริงดึกแล้วอ่ะ
ตรงนี้
เฮ้ยคิปเปอร์
และ
นอน
โอ้ย
อีค่ะได้
ตุก เนี่ยมีโดนสองเด้งเลยนะเนี่ยอ่าวางในบ้านทำไมวะ
เตียงเตียงกลางนะ
เหล็กกับโคไปหน่อย
เราพิมพ์ไว้แล้วอ่ะใครอยู่ตรงไหนอ่ะ
สลับหมด
แต่หมดแล้วครับคือไม้ในกล่องมันเยอะมีเท่านี้
พัฒนาขึ้นมาหน่อยนึงคือ ไม่อาจจะจากที่อาจจะเป็นเบอร์เกอร์ก็มีช่องให้นอนกิ้งตกลงไปกันได้นะ แดกก่อน เปลืองไม้ แต่เรามีเยอะใช้ใช้
อะไร
อ้าว
ตาเป็นรูปลาย
วางโอเค
น่ารัก เอาฝนก็ไม่อยู่แล้วว่าอยากให้ฝนตกอ่ะ
ตรงนี้เหมือนมีใครมาขุดแล้วฮิโร่บายป่าวะ
จะเป็นแบบนี้
เกสเกสเราเรามีไม้สนมาให้เกสเอาไหม
เนื่องจากว่าคลิปนี้นั้นมีความยาวเกินไปแล้วเราจึงทำการกรอนะครับ เพื่อความรวดเร็วอ่าเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับผมอ่าตามไปเลย
ตอนนี้ก็กำลังเผาเหล็ก
เกสมาชั้นสามเกสชั้นสามเกสชั้นสามเกส
เราก็ต้องว่ายตกลาวา
นี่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 
เสียงฝนตก เสียงฝนตกขึ้นมาจากไมค์ใคร
ไม่มี monster เลย
พี่เองขึ้นมาได้ไง
เฮ้ย redstone อีกแล้ว
ได้เพชรมาหกเม็ด
เมื่อกี้เราทีพีหาเกสแล้วก็เราก็เดินขึ้นมาเลย
เจอเต็มเลย redstone หนึ่งชุดกว่าๆแล้วนะ redstone อ่ะ
ใครมาทำ
ได้เพชรมาหก
ก็ทิ้งเลยเดี๋ยวก็ทิ้ง redstone ลงลาวา
ทำไมรู้สึกหลังคามันเบลอเบลอ
ทิ้งตัวทิ้งตัวกับตันลงไปด้วย
เราจะผลักเนมาลงไป ในลาวาของ
ไม่มีใครทำอาหารเหรอกัปตันอาหารเราไม่มีใครทำ
เราจะผลักกัปตันลงไปลาวา
อาหารอยู่กับเรา
แมลงเยอะกว่า
ตาม
จะกดจะกด
เราต้องเอาลงไปด้วยเพราะเราต้องขุดนานหน่อย
ตามไหมจ๊ะ
ไม่เหลือไปเลย
แมลงเยอะกว่า
เอาไข่ไก่มาปาในถ้ำ
นี่ผลักให้
จ้า
จับกด
อ่าใครใคร
What?
แซลมีแซลมอนสองตัวเอาแซลมอนไปปาเล่น
เฮ้ยลาวา
อ่าโดเรมอนฟาร์มมันอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ปาแซลมอนเดี๋ยวโดเรมอน
อ่า
แล้วทำไมเราไม่ทำประตูออกไปข้างนอกเลยว่าต้อง
โกรธ
ยังไงก็ต้องทำทางอยู่แล้ว
แกก็โง่อยู่ตั้งนานเผาบ้าน
เออ ตั้งนานเลย ไม้เยอะ
ตอนนี้ก็กำลังเผาเหล็ก
ให้ผมตักลาวาไปสักถังไหมพี่
เราก็ต้องว้ายตกลาวา
เดี๋ยวชั้นชั้นหนึ่งเป็นชั้นเก็บของใช่ไหมแต่ทำไมกล่องน้อยจังอะ
เสียงฝนตก
ก็ไปนั่นแหละ
ชั้นเก็บของมันต้องมีกล่องสัก
เสียงฝนตกขึ้นมาจากไมค์ใคร
สักยี่สิบกล่อง
พี่เอง
เฮ้ย redstone อีกแล้ว
ไม่เยอะขนาดนั้นยังไม่ต้องทำ
เจอเต็มเลย redstone
แล้วก็พอแล้วก็ชั้นสองของเฟอร์นิเจอร์ห้องเราก็ตกแต่งสักเออเป็นทีวีเงี้ยโต๊ะเงี้ย
หนึ่งชุดกว่าๆแล้วนะ redstone อ่ะครับแต่ ก็ทิ้งเลยเดี๋ยวก็ทิ้ง redstone ลงลาวา
ทำไมรู้สึกหลังคามัน
ทิ้งตัวทิ้งตัวกับตันลงไปด้วย
แหม นะเราจะผลักเนมาลงไป ในลาวาของพี่
เราจะผลักกัปตันลงไปลาวา
แมลงเยอะกว่าเราเก่งกว่าเนมาเราไม่ตกหรอก
ตาม ไปตามไหมจ๊ะ
นี่คืออยากให้ตกมาตายกัน
แมลงเยอะกว่า นี่ผลักให้จับกด
เราเก่งเราเห็นพอ
What?
เฮ้ยลาวากาเวลไม่ทับกาเวล
การเราเสียวเราเราเสียวซอมบี้มามามากัดเราอ่ะ
อ่า
แล้วทำไมเราอยากอยากอยากจะฆ่า
กัดคงไม่ กลายร่างเป็นซอมบี้หรอก
แกก็โง่อยู่ตั้งนาน
เออโง่อยู่ตั้งนาน
เฮ้ยใครย่างแซลมอนเนี่ยน่าน่าน่ากระโดดกินบ้างเลย
กระโดดจริงเลยแซลมอนย่างซีอิ๊ว
skill
ให้ผมตักลาวาไปสักถังไหมพี่
ไม่ว่าง
เดี๋ยวชั้นชั้นหนึ่งเป็นชั้นเก็บของใช่ไหมแต่ทำไมกล่องน้อยจังอะ
ขุด obsidian แล้วเดี๋ยวเอาไปทำประตูนรกแล้วก็
ชั้นเก็บของมันต้องมีกล่องสัก
enchantment table
สักยี่สิบกล่องสิ
เพิ่มมาแค่เนี้ยคือมันยังไม่เยอะขนาดนั้น
พี่เกต
แล้วก็พอแล้วก็ชั้นสองของ
ได้ข่าว Minecraft Story Mode ยัง
เฟอร์นิเจอร์ห้องเราก็ตกแต่งสักเออเป็นทีวีเงี้ยโต๊ะเงี้ย
อะไรอะไร
ครับแต่ Minecraft Story Mode อะ
ไปม้าใครตกเลย
ชอบมากเลย
ก็ดู
ม้า ตอนนี้ก็อะไร
แหมนะ ไม่เป็น story mode แบบ
Wither มันไม่ใช่ Wither อะ
เราเก่งเรามาเราไม่สน
นี่ก็อยากให้ตกมาตายจัง
Wither มันเอา command block ไปอยู่ในตัวได้ด้วย
อ่า
เราเก่งเราเห็นทอง
เกตเกตดาดาดฟ้านี่ไว้ไว้เดากันใช่ไหมเกตตอนเราเสียวเราเราเสียวซอมบี้มามามากัดเราอ่ะ
gravel ไม่ทำ gravel ไม่ทำ อะไรนะ
คืออยากจะอยากอยากอยากจะฆ่าม้าให้มันตายยังจะกล้าพูดอีกนะเรา
กัดคงไม่ กลายร่างเป็นซอมบี้หรอก
แล้วซอมบี้มันอยู่ไหนเนี่ยเสียงมันดังจังเลย
เฮ้ยใครย่างแซลมอนเนี่ยหน้าหน้า
เก้าได้ไหม
หน้าพาโดกินบ้างเลย
ถามพี่เกดเหรอ
กระโดดกินเลยแซลมอน
อยากจะ
ไม่ใช่
ย่างซีอิ๊ว
ให้ถาม skill ตั้งอยู่นะ
ถามหรือว่าถามเนมา
ไม่ใช่
เนมาก็น่าถามอยู่นะ ไหนๆก็ไหนๆถามว่า
ไม่ ไม่เราไม่อยากเดาเด็กด้วย
ขุด obsidian แล้วเดี๋ยวเอาไปทำประตูนรกแล้วก็
แต่เนมาน่าถาม
enchantment table
เราอยากเดาคนคนหนึ่งที่ไม่ไม่อยู่ในนี้
เพิ่มมาแค่นี้
อ๋อรู้ละ
พี่เกด
เนมาไงนะ
ไม่ใช่คนนั้นด้วย
ได้ข่าว Minecraft Story Mode
เรารู้อยู่แล้ว
คนนี้กับตันไม่รู้จักคนที่เราบอกว่าเรา
อะไรอะไร story
อันนั้นน่ะ
เติม Minecraft Story Mode อะ
ไม่ใช่ลงเลย
ชอบมากเลย
ต้อง
story mode อะไรอ่ะ อันนี้ยังไม่ story
ไม่เป็น story mode ลาวาไม่เป็นไรเรามี
Wither มันไม่ใช่ Wither อะ
น้ำ เรามีครับ
ช่างมัน
Wither มันเอา command block ไปอยู่ในตัวได้ด้วย
ช่างมัน
เกตเกตดาดฟ้านี่ไว้ไว้เดากันใช่ไหมเกต
เพราะว่าทำไมขุด obsidian ไม่ได้
อะไรนะ
เอา iron pickaxe ไปขุด ได้ obsidian มาสิบเอ็ดอันละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ craft craft enchantment table ไม่เป็นเขาเปิด
เก้าได้ไหม
ถามพี่เกดเหรอ
ไม่ใช่
ถาม
ถามหรือว่าถามเนมา
เกตเรามีของจะให้เกต
ใช่ มาก็น่าถาม
เกตเกตมีของจะให้เกตไม่รู้จีเกต
ไม่เราไม่อยาก
เดาคนนั้นด้วย
เนี่ยแน่เห็น
ไม่เอา
แต่เนมาน่าถาม
กัปตันเราอยากเลี้ยงหมากัปตันมีหมามีหมาไหม
เราอยากได้คนคนหนึ่ง
ที่ไม่ไม่อยู่ในนี้
ไม่มี
อยากเลี้ยงหมา
อ๋อรู้ละ
เนมาไง
ไม่ใช่คนนั้นด้วย
รู้ละเรารู้อยู่แล้ว
นี่กัปตันไม่รู้จักคนที่เราบอกว่าเรา อันนั้นน่ะ
เติม
ไม่ใช่ลงเลย
Enchantment table
กัปตันเสกหมาให้เราในอยสิจะได้หมา
ใช้ obsidian
เอาแล้วนะฮะ ขอชี้แจงแบบไร้ภาพประกอบมาเดี๋ยวนี้หิวกัน <laughs> ก็ อี พี นี้เอ่อ อี พี นี้นั้นอาจจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่า เนื่องจากทางเซิร์ฟเวอร์และปัญหาทางคลิปนั้นก็เยอะพอสมควรนะฮะ ทั้งเสียงไมค์ของผมนั้นก็แทบไม่ได้ยินเลยทีเดียวนะฮะ ก็คงหลายคนคงไม่ได้ยินนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะกราบเลยเนี่ยกราบเลย ก็ สำหรับ อี พี นี้คงเป็น อี พี สุดท้ายแล้วล่ะเนาะ เพราะว่า เอิ่มปัญหาบางอย่างนะฮะ เอ้ย จะบอกก็ได้นะ คือไม่ไม่ค่อยว่ากันนะฮะ ก็เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็ตัดจบแม่งเลยเนาะ ง่ายๆดี ทำแม่งสาม อี พี ย้อนรอย อี พี ย้อนรอย หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง เนี่ย ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ หลายๆคนเลยนะฮะ สำหรับคนที่ดูตั้งแต่แรกจนจบนะตั้งสาม part นะครับผมอ่าขอบคุณจริงๆนะครับ ช่วยติดตามกันสักนิดก็ยังดีนะฮะ อืม ก็แบบว่า ทั้งกัปตันและคุณวีรุรอนนะฮะ ก็มี ไม่ค่อยว่างกันนะฮะ ติดเล่นกันง่ายๆครับ ก็ลาก่อนนะครับ สำหรับเดี๋ยวผมจะตัดจบไปเลยนะครับผม บ๊ายบายครับ อ่า